Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับกันเข้ามาแล้วนะ ก็หลังจากที่ไม่ได้เข้ามาหลายวันเลยนะผม <laughs> เอ้ยมันต้องไล่ล่าไดโนเสาร์ซะหน่อยอ่ะตอนนี้แถวบ้านผมก็มีบอสอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะผมแล้วก็อยู่นอกรัศมีด้วยโอ้โหตายแล้วอ้าวเดินไปไหนแล้วกูจะกดให้โดนบอสซะหน่อยอ่ะมาเนี่ย ก็เป็น ชื่ออะไรไฮดรอปรักบอสนะผมหมุยโคตรเท่เลยทีเดียวเฮ้ยแต่ว่าเราก็ยังตีไม่ได้นะต้องเลเวล18 เท่านั้นนะผมก็ยังคงเหมือนเช่นเคยนะแถวบ้านผมก็เสาก็ได้หายไปหลายต้นเลยนะผมว้าย GM ทำอะไรวะเนี่ยแล้วอย่างหนึ่งตรงเสาเขียวเนี่ยมันมีไดโนเสาร์ออกมาด้วยนะผมซึ่งผมไม่ได้ใกล้เคียงเสาเขียวเลยตอนนี้เสาเขียวนี่หายไปหมด ไม่รู้มันหายไปไหนเสาเขียวเนี่ยบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวอ่ะไหนๆเราก็เข้ามาแล้วนะผมเราก็ผมไม่ได้เล่นหลายวันเลยความเคลื่อนไหวก็ไม่มีอะไรเลยนะผมสำหรับตัวผมไดโนเสาร์ใหม่ก็ไม่มีนะผม เรียกว่าอยากจะอวดแต่ว่าก็ไม่มีอ่ะ <laughs> อ่ะไหนๆเข้ามาแล้วแนะนำไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมตามธรรมเนียมของช่องเรานะผมจะแนะนำเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะผมนะ MOSCHOPS นะผมก็เป็น สัตว์โลกล้านปีนะถ้าดูจากหน้าตานะน่าจะเป็นสัตว์โลกล้านปีแหละทุกคน <laughs> หรือว่ามึงเป็นไดโนเสาร์วะแต่ว่าเป็นโลกสัตว์โลกล้านปีเชื่อเด็อ่ะ ก็เป็นการ์ดระดับ rare นะผมตอนนี้ผมก็มีเลเวล7แล้วนะก็พยายามที่จะใฝ่หาตัวมันอยู่นะผม <laughs> อ่ะก็ ไปดูค่า ต้องเรียกว่า skill ของมันหน่อยแล้วกันนะผม skill แรกของมันก็ ฟื้น สถานะนะผมแล้วก็ skill ที่2ก็ ลบ การเพิ่มขึ้นของ buff ของฝ่ายตรงข้ามนะผมแล้วก็ action 395นะแล้วก็ตีกระดูกแตก2 turn นะผม skill ต่อไปนั่นก็จะลด speed ของฝั่งตรงข้าม 50% นะผมโจมตี 592 นะในภาวะที่ไม่ได้โกรธนะผม <laughs> ถ้าภาวะ reverse นี่คือโกรธจัดๆนะผมก็จะลด ดาว speed ของฝั่งตรงข้าม 50% 2 turn เหมือนกันนะผมแต่ว่าพลัง action เพิ่มขึ้นนะผม790นะพลังโจมตีนะผม อ่ะแล้วก็ท่านี้นะผมตีเพียวๆเลย790นะผมนี่เรียกว่าโหดจัดๆเลยทีเดียว <laughs> ไม่ได้อย่างนี้เด้ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนตัวมันเข้าเนี่ยมันก็จะลด speed ฝ่ายตรงข้ามนะ20 50% 2 turn ไม่ใช่ 20% แล้วก็ล็อกตัว1 turn นะผมไม่โดน stun ไม่โดนลดความเร็วนะผมคิด จำได้ง่ายๆมากอ่ะ map เราก็จะเจอมันได้ในตอนกลางคืนนะผมเรื่องก็มีประมาณนี้แหละ ดูร่างไฮบริดของมันหน่อยนะผมมันก็สามารถเอาไปไฮบริดกับใครวะ อุ้ยหมูนี่เอง Intellochop นะผม ไปอินเทลโรดอนนะผมเป็นอินเทลโรช็อปนะโอ้โหโคตรเท่เหมือนกันนะแต่ว่าหมูมันไม่มีนั่นเลยเอ้าไปรวมกับฟางได้อีกอ่ะเป็นอินเทลโลเซรอสนะผมโอ้ยโคตรเท่เลยทีเดียวโอ้ยร่างนี้เท่ว่ะ <laughs> เป็นบิดแดงนะผมแต่เราต้องมี เมกาโลเซรอสเลเวลตะกี้เลเวลเท่าไหร่วะ <laughs> ตะกี้เลเวลเท่าไหร่วะ15นะผมโอเควันนี้ผมก็จะพามันไปต่อสู้นะผมดูซิว่าจะต่อสู้ได้ดีแค่ไหนนะผมดูเดือดเลือดพล่านหรือเปล่ามีช่วงนี้สเตโกออกมาเยอะมากนะผมขอผมจับสเตโกซอรัสซะหน่อยนะผมจะเอาไปทำเป็นสเตโกเซราทอปนะผมนี่นะจับซะหน่อยเอ้ยมันต้องยิงสดๆยิงจะๆโจ้งๆกันอย่างเงี้ย ปกติมันไม่ค่อยออกมานะผม ได้147น้อยมาก <laughs> แล้วกูจะได้ไหมสเตโกเซราทอปเนี่ยโอเค ก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมอยากได้ทีเล็ก gen 2มากเลยเสือกอยู่ไกลเหลือเกิน <laughs> สงสัยจะต้อง ไงขับรถไปปั่นจักรยานไปอะไรสักอย่างอะที่กูจะไปตรงนั้นได้ <laughs> อ่ะมาตีกระป๋องกันก่อนดีฟ่าแต่ก่อนที่จะตีกระป๋องขอจับตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกัน สกิลโมลอด gen 2นะผมนี่จับซะหน่อยก็ไม่ได้จับหลายวันไงก็หายากนะผมแล้วเปิดออกมาข้างบ้านไดโนเสาร์ก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เบิร์ดก็ไม่มีนะผมขอบน GM หน่อยก็แล้วกันโอ้โหยิ่งพัฒนายิ่งโอ้ <laughs> ไม่รู้มึงพัฒนาไปไหน ไปไกลจากบ้านกูแล้วกัน โอเคอ่ะมาตีกระป๋องกันดีฝ่านะผมเราก็จะเอาเป็นกระป๋องสีนี้คงไม่โหดมากเท่าไหร่นะหลายยกเลยทีเดียวกระป๋องเนี้ย ยกเดียวเสี่ยวได้ทั้งคืน เอาไรยกดีฝ่ามั้งหรือว่ายกเดียวเอาไรยกดีฝ่า อุ้ยเลเวล5เองฝันใจประชาชนของเราต้องชนะแน่ๆมา อุ้ยนี่มันตัวที่จะไปไฮบริดด้วยป่ะฮะอินเทลโรดอนป่ะ น่าจะใช่ป่ะ <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันอ้าวของเราเลเวล7นะผมแล้วก็อุ้ยตัวเดียวโถเอ้ย ไม่อยากรังแกเราก็เอาแถวๆนี้ไปสู้ก็ได้โถเชื่อได้สู้ได้อยู่แล้วล่ะพลพรรคพรรคพวกเราเก่งขนาดนี้ เอาไปแบบไม่รู้ skill เลยนะ <laughs> เรียกว่าไม่รู้ skill เท่าไหร่เลือกไปมั่วๆก่อนนะแต่เราต้องมีไม่ได้ว่ะต้องมีตัว signature ที่ว่าเราจะต้องชนะแน่ๆ ตัวนี้ มาลุยกันดีกว่านะผมเพราะว่าฝ่ายนู้นแค่เลเวล5เลยเท่านั้นเองคงยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ <laughs> พูดเลยว่าคงยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่เราจะเปลี่ยนมันลงไปไหมผมว่าเอาหมีลงไปก่อนดีกว่านี่ เพื่อเกินการแบบว่ายังไงอะดูซิว่ามันกระแก่งขนาดโอ้ยมองมันโหดมากเลยนะมีเลือด1,600นะผม เราจะ เพิ่ม damage เราไหมหรือว่ากัดมันตรงๆเลยดีกว่า400กัดมันตรงๆเลยแหละอุ้ยมันเล่นก่อนนะผมมันเร็วฝ่าโอเคเมื่อมันเร็วฝ่าไม่กลัวอยู่แล้วเมะพักเข้าไป นี่นะเร็วฝ่าใช่ไหมโอ้โหเกาะมันเยอะมากเลย ไม่โดนลดความเร็วกระดูกไม่แตกด้วยบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวอ่ะเปลี่ยนมา เพราะว่าต้องรอเพื่อนตายไงถึงจะโกรธนะผมมาเดี๋ยวผมลดความเร็วมันนะผมด้วยการเปลี่ยนออกมานี่นะความเร็วมึงลดแล้วสินะมันไม่โดนลดความเร็วไงโอ้โหเริ่มไปเอ้ยชิบหายแล้วมันคำรามเพิ่ม damage จัดๆเลยทีเดียว เราก็เพิ่มนะผม โกรธแล้วไงเราโกรธแล้ว700มันไม่ตายนะผม ท่านี้เอาหมดตายแน่ๆเอาท่านี้ดีฝ่านะผมโอเคฟิตแล้วเอ้ย500มึงตายทีนี้อย่าอยู่เลยนี่นะกระแทกเข้าให้หุ่นแรงมาก เรียกว่าเป็นท่ากระแทกที่แรงมากชนะแล้วนะผมซึมทีแรกผ่านไปได้ดี <laughs> แอมรับ100นะผมสมทบทุนที่จะเอาไปวิวัฒนาการป้าเล็กซี่นะผมเอ้ย ตัวนี้น่าสนใจจับซะหน่อย เพราะว่าเจอยักษ์จัดๆ <laughs> 1นะผมเอ้ย2 3นะผมเสร็จแล้ว4 5ดูที่จะยิงเข้าเป้ากี่นัด6อ่ะ7อ่ะ8นัดนะผมโอเคเข้าเป้าหมดเลย <laughs> มาทรามี 2,200 แล้วยังไม่พอนะผมการที่จะทำให้มันใหญ่โอ้ย ไม่ได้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  ไอ้ทำไมกดไม่โดนอ่ะบ้าที่สุดอลันแกนะผมยังไม่มีเลยอ่ะ นี่แหละ แต่ว่าเราจะยิงทีเดียวให้มันได้150นี่มันคงเป็นไปไม่ได้ป่ะ <laughs> เอ้ยมันก็ไม่แน่10นัด3แล้วอ่ะ4แล้วอ่ะ <coughs> เอาไม่ได้แล้วชิบหายแล้วเวลาก็หมดเอ้าไม่โดนเลย <laughs> เวลาก็หมดเร็วมาก60แก้วนะผมไม่ได้เรื่องเลย <laughs> เรียกว่ายิงไม่ได้เรื่องเลยได้ลันก้ามาแล้วนะผม DNA นะเฉยๆอะมาลุยต่อดีกว่าครับผม มาเอ้ยมี2ตัวแล้วว่าเจ๋วแจ่มสุดๆมาสู้เนี่ยแหละมาจะกี่ตัวก็มา <laughs> เราจะโชว์ MOSCHOPS ของเรา ให้เรารู้โลกรู้ว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหนออกมานะผม ต้องเอาหมีมายันปะทะก่อนโอเค อุ้ยตัวนี้มันฮิวจัดๆเลยนะ มันเริ่มก่อนเนี่ยขอเพิ่ม damage ซะหน่อย <laughs> เจ็บว่ะเจ็บจัดเลยทีเดียว กระดูกไม่แตกนะครับผมนี่ขอตะโกนหน่อยด้วยความโมโหไม่ใช่ด้วยความคิดถึงนะด้วยความโมโหนะผมเฮ้ยเกือบตายเลยเหรอมันโหดขนาดนี้เลยเหรอเอาหน่อยเอาหน่อยฝืนสถานะอะไรไม่สนทั้งนั้นแหละ จงเตรียมรับความโหดเหี้ยมอำมหิตของฉันซะ นี่นะเกือบตายนะผมดูซิว่าเราจะโกรธกี่ turn มันไม่โดนลดความเร็วกระดูกแตกไปแล้วนะผม <laughs> เฮ้ยมันโกรธชิบหายแล้วมันโกรธแล้วแล้วมันก่อนด้วยมันจะซ่วมเราตายปะมีประเด็นมีประเด็น ตัวนี้ ถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปนี่เราเร็วฝ่าใช่ไหมเราจะไปลดความเร็วมันใช่ไหม ตาหน้าผมว่ามันฮิวเลือด เมื่อมันฮิวเลือดนี่ โจมตี เรามั่นใจว่ามันต้องหิวเลือดนั่นเห็นไหมผมนึกแล้วว่ามันต้องหิวเลือดนะผมเลยมั่นใจนะผมโอเคหิวเลือดใช่ไหมตบก็ให้นี่นะกระดูกแตกไปซะแตกไหม นี่โดน nerf แล้วครับผมตะโกนอีกแล้วชิบหายจะจัดเลยทีเดียวมันก็โกรธอยู่ตลอดวิกระดูกไม่หักนะท่านี้นะผม เรามี700ตายแง่แก่เลยอาการนี้ถ้าโดนมันมงนี่ไปสู่สุคติแน่ๆ เปลี่ยนตัวมา นี่แล้วก็งับดังมันด้วยความเร็วสูงนี่แน่เรียบร้อยตายนะผม <laughs> เรียกว่าเป็นเทคนิคขั้นเทพยังไงล่ะเอาชิบหายแล้ว ผมก็เปลี่ยนตัวออกไม่ได้อะดิแล้วผมมีท่าโจมตีตัวนี้ เรียกว่าท่าโจมตีจัดๆอย่าเพิ่งตายดีแล้วดีแล้วดีแล้วยังอยู่ได้ โดน500พยายามโจมตีให้มันไม่ตาย <laughs> พยายามโจมตีให้มันไม่ตายเอาท่าเดิมนะผม เลี้ยงมันไว้ก่อนเลี้ยงไข่มันไว้ โอเคโดน nerf จัดๆ nerf สุดๆแต่เราเผลอกัดมันตายไม่ได้700โอ้โหเอาแล้วหลุดแล้ว <laughs> เมืองตายทีนี้ ซึมออกมาแล้วพระเอกของเรา มันก่อนช่างมันเราตะโกนก่อนนะผมลดความเร็วมันซะ <laughs> ความเร็วของแกเป็นของฉันแล้วแต่เราต้องเจ็บทีนึงก่อนโอเค แค่เลเวล6เท่านั้น แต่โลกเกาะมันหนามากเลยนะเราต้องตีกระดูกมันกระดูกมันแตกว่ะผมไม่มั่นใจนะผม กดดูดิ โอเคกระดูกมันแตกได้นะผมดังนั้นไม่เท่าไหร่นะผม ตีชักหักกระดูกมันก่อน <laughs> เรียกว่านี่นะแช่งชักหักกระดูกมันก่อนเอาแล้วกระดูกแตกแล้วนะครับผมตัวผมนี่สิ <laughs> เรียกว่าซวยจะจัดเอ้ยโดนฟาดเข้าไปไม่ตายนะผมแต่ว่าความเร็วยังคงเป็นของผมนะผมทีนี้ล่ะมึงตายอย่าอยู่เลย ฉันจะอุ๊ยมันยังอยู่อีกเหรอมันไม่ตายนะผมแล้วมันต้องสวนเราแน่ๆเลย ตายแล้ว เอ้ยช่างมันจะสวนไม่สวนไม่สนทั้งนั้นอ่ะกระแทกไปก่อน500ฝ่าโลมันเยอะมากแต่เราตายด้วย <laughs> ไอ้มันได้อย่างนี้ดิ เปลี่ยนหมี่ลงมานี่ เดี๋ยวผมก็จะทำอย่างเงี้ย ใช้ท่าซิกแนล <laughs> เรียกว่าส่งสัญญาณความขี้โกงทันที นี่นะทำให้พระเอกฉันไม่ได้เป็นพระเอกใช่ไหมเรียบร้อยนะผมลงไปนอนกอง <laughs> ชนะแล้วเว้ย <laughs> โอเค ชนะแล้วจ้ะ แทน ถือไม่ได้ขี้โกงนะผมแล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะผม <laughs> ที่เราจะใช้นะผมโอเค โอ้โหก็ได้หลายอย่างเลยกระป๋องบวกนี่เฮ้ย จับซะหน่อย นานๆจะโผล่มาสักทีโอเค นี่นะโอ้โหเหมือนไอ้นั่นมากเลยสเตโกซอรัสนะผมวันนี้เป็นอะไรวะพวกเหล่าสเตโกนี่มันออกมาเพียบไปหมดเลย <laughs> นี่นะโอเค ไม่โดนว่ะ มันเรียกว่ามันยัดย้ายใส่สะโพกนี่นะมึงจะใส่ไปไหนนี่แน่นะสุดท้ายยังโดนอยู่นะผมโอเคโห วูโฮซอรัสนะผมโอเคมามีอีกไหมไม่มีแล้วว่ะโถเอ้ยว่าจะจับอีกมีสัก20ตัวก็จะจับ20ตัวอุ้ยคราวนี้มันเพียบเลยนะแต่ว่าช่างมันชนะแน่ๆ <laughs> ตราบใดที่เรามีหมีเราชนะแน่ๆมันเกี่ยวกันไหม หมีไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าชนะได้ไงมา <laughs> แต่ว่าร่างพัฒนาของมันเก่งมากเลยนะสำหรับแอตโทดัสเนี่ยโอ้โหอาพาโตซอรัส ตัวใหญ่มากขอบวกพลังหน่อย <laughs> ขอข่มฝันกู้ต่อสู้ซะหน่อยโอเค กลัวไหมกลัวไหมโอ้โหมันไม่กลัวเลยว่ะเล่นไม่ตายใส่เราเลยแต่เกาะเรามันก็หนาเหมือนกันนะเถอะเอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นพี่เฮ้ยนี่นะผลักเข้าให้ล้มไหมล่ะ ไม่ล้มก็เจ็บจุกอ่ะกระดูกแตกไปแล้วนะผมโอ้โหตีทะลุดอทเอกบ้าบอที่สุดแต่กระดูกเราไม่แตกนะผมเรียกว่าสักยันมันเหนียวมาก นี่แน่ตายสักยันมันเหนียวมาก <laughs> เรียบร้อยมาสิ แกใช่ไหมที่ทำให้ ตะเกพระเอกของฉันขายหน้าแกเต็มตัวเต็มใจแล้วเถอะ ตะโกนเข้าไปด้วยความเกรี้ยวกราด มันก่อนวะเมื่อมันก่อนอย่างเงี้ยเปลี่ยนตัวสิครับไม่ได้ไม่ให้ก่อน <laughs> ไม่ให้ก่อนฉันต้องเป็นคนก่อนนี่นะโอ้โหเกือบตาย1,200โหดจัดจัด โดนลดเกาะนะผมเราก็โดนเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างลดเกาะฝ่ายตรงข้ามโดนตะโกนโอ้โห critical ด้วยโอ้โหเกือบตาย ให้มันได้อย่างงี้เลยท่านี้ก็น่าจะมองเท่งไม่มองเว้ยโอเค มันกันท่านี้นี่หว่าแต่ช่างมันมึงตายด้วยท่านี้แหละท่ากายภาพนี่แหละ นี่นะไม่ใช้ท่าพลังเวทก็ได้ <laughs> มา โดนจัดจ้านเราทำลายภายในลดน้อยท่านี้ตายเลยท่านี้ก็ตายเลยโอ้โหมึงมีแต่ตายอย่างเดียวเลยเราเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วย <laughs> งับธรรมดาพอโอเคอย่างนี้ก็พอคุยกันได้โอ้โหตะโกนด้วยความโกรธอีกแล้วเรามันโกรธตลอดเลย <laughs> โดน เลี้ยงไข่มันไว้ก่อนเลี้ยงไข่มันไว้ก่อนเชื่อดิเชื่อดิ <laughs> เลี้ยงไข่มันไว้ก่อน คราวหน้ามันหิวแน่ๆ ตายไหมไม่ตายนะผมเอาท่าธรรมดาพอเลี้ยงไข่มันไว้เดี๋ยวมันหิวเลือดชัวร์หิวนะผมแน่นอน <laughs> เอ้ยมันไม่หิวอะมันกัดสวน เจ็บโจกเจ็บโจก ยังไงมันต้องหิวอยู่แล้วออกมา ซ้ำเนี่ยพระเอกลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะผม MOSCHOPS นะผมอ้าวขอตะโกนซะหน่อยลดความเร็วมันไม่โดนลดความเร็วด้วย <laughs> เฮ้ยมันได้อย่างงี้เนี่ยมันมงอ่ะโอ้ย นี่มันท้าบวกท้าชนทุกสถานการณ์เลยนี่หว่า เดี๋ยวมันหิวเลือดแน่ๆผมดูอาการนะผม900อันนี้500โจมตีอันนี้ก่อน นั่นไงหิวเลือดจริงๆด้วยนะครับผม มีเป็นพันตบมันพันละนี่นะเป็นพันใช่ไหมโดนกระแทกเข้าไปเจ็บจุกแล้วสิท่า โกรธแล้วสิชิบหายแล้วแต่มันหิวเลือดได้ทีเดียวเราจำได้ดังนั้นมึงตายอย่าอยู่เลย <laughs> มึงเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยจัดการมัน ไม่โดนลดความเร็วใช่ไหมเรียบร้อยนะผมกระแทก2ที <laughs> ใครจะแกร่งเท่านี้ไม่มีอีกแล้วเรียกว่าข้างสี่ข้างถลอกเลยทีเดียว <laughs> ทรนก็ได้แล้วนะผมกล่องรูปบวกนะอัสซัมเปิด โอ้ย300ในที่สุดก็ได้ตังค์ 15,000 จนได้ <laughs> เรียกว่าตั้งใจจะเอาตังค์ 15,000 จนได้มาป้าเล็กเส คงถึงเวลาที่ป้าจะต้องวิวัฒนาการตัวเองซะละเพิ่มเลเวลสิไม่ใช่วิวัฒนาการโอ้โหโหดขึ้นไปอีกป้า อะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้ โคตรดุดันวันนี้ไม่ได้เอาป้าลงสนามเลยนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็ยังโอเค OP อยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะยังไงก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ
Huh.